มีทุเรียนในตะกร้าอีกหรือเปล่าครับมีครับกดเลยครับกดสั่งเลยครับตอนนี้เลย <laughs> ปลาโมบองดีใจออกหน้าออกตาเลยนะมันก็ธรรมดาครับมันก็ธรรมดาอืม คิดถึงพี่ฟอร์ดจริงเหรอ อ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังรอฟังเหรอครับ รอฟังเหรอทุกคนอันนี้ผมมีเรื่องจะบอกจริงๆคือมันแบบเป็นเรื่องที่ดีมากเรื่องที่ดีมากๆน่ารักที่สุดในโลกกดก่อนครับกดตะกร้าก่อนครับกดตะกร้าก่อนตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับเข้าไปกดให้ผมก่อน รู้แล้วโอเค คือเมื่อกี้ฟอร์ดอะไลฟ์ขายทุเรียนได้ตั้งสิบสามบ้านนี่แหละคือเรื่องที่จะบอกวันนี้ <laughs> ดีใจมากจริงๆเนี่ยฟอร์ดบอกแล้วครับเรื่องที่จะบอกก็คือฟอร์ดขายของได้สิบสามออเดอร์เลย เก่งมาก กดตะกร้าให้ผมหน่อยพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วเนี่ย ผมจะไปทัศนศึกษากับน้องๆนักเรียนครับ เต้าอุ้ยขอบคุณครับมาอีกหนึ่งออเดอร์ละผมขออีกแค่ ขออีกแค่สิบสามสิบสี่ ขอแค่อีกสิบสองได้ไหมครับสิบสองออเดอร์ครับ อุ้ยอย่าเพิ่งสั่งหมูนะครับอย่าเพิ่งสั่งหมูนะ อย่าเพิ่งสั่งหมูนะ สั่งแค่ทุเรียนก่อนนะครับลืมเอาหมูออก ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ต้องเข้าไปสั่งหน้าโปรไฟล์ผมนะครับ เพราะว่าสินค้าผมอ่ะเพิ่งมาถึงแล้วผมแบบยังไม่ได้แพ็คครับก็เลยแบบ ยังไม่ได้ปักตะกร้าเดี๋ยวมันจะปลิวครับ ตะกร้าจะปลิวครับฟอร์ก็เลยแบบให้กดหน้าโปรไฟล์ครับ ผมขออีกสิบสองออเดอร์ครับได้ไหมช่วยกันหน่อยได้ไหมครับพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ วันนี้ผมจะมาไลฟ์แบบนานๆเลย นะครับผม กลับมาจากโรงเรียนก็แบบขอต้องขายของนิดหนึ่งก่อนครับเพราะว่า วันหนึ่งต้องได้แบบขายอะไรสักอย่างสองอย่างก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นมันจะขี้เกียจครับอย่างอย่างน้อยแบบเออไลฟ์ทุกวันก็ยังดีครับได้สักหนึ่งก็ดีครับสองก็ดี สิบก็ดีครับตะกร้าไม่ขึ้นค่ะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เออเดี๋ยวมาแกะกล่องจุ่มให้ดูเลยดีกว่า อันนี้พี่ก้อยให้มานะครับอันนี้พี่ก้อยให้มาตอนที่ผมไปออกงานเฮ้ยขึ้นแล้วครับขอบคุณครับ สองละเป็น สามเป็นสิบสาม เหลืออีก เหลืออีกสิบครับเหลืออีกสิบออเดอร์ เหลืออีกสิบออเดอร์ครับเห็นขายกาแฟอยู่ทุกคนเข้าไปซื้อหรือยัง เพราะว่าแกจะได้ตอบแชทเอาจริงๆไหมแกแกก็ทักแกก็แบบมีทรงมีอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าฟอร์ดทักไปอ่ะ แกก็ไม่ตอบเลยนะบางทีแบบ แม่โอนเข้าบัญชีหนูได้ไหมเอ่อ กดกดตะกร้าเอ้ยกดสั่งได้ไหมครับอุ้ยสามแล้วครับเหลือเก้าครับเหลือเก้าออเดอร์อันนี้พี่ก้อยให้มาครับเดี๋ยวมาดูกันฟอร์มก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าจริงแกใจแข็งเหมือนกันนะเหมือนแกกำลังจะทดสอบเราอะเออเขาแบบ มีแบบขี้ลงขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละจริงๆเขาแบบพูดเออก็ผู้ใหญ่แล้วแหละ เอาฟอร์ก็โตเลยดิ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับอันนี้พี่ก้อยให้มานะครับขอบคุณพี่ก้อยด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาแกะเลย มันเป็นยังไง ปึ๊บนี่เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปทำอะไรก็เลยมาแกะนี้เลยแล้วกัน ปักตะกร้ากาแฟเลยค่ะเฮ้ย ฟอจะฟอจะขายได้เท่าไหร่อ่ะ กลับมาดีกันครั้งนี้มั่นคงมากลูกจริงไหมครับ เนาะจริงๆฟอแต่ก่อนฟอก็ไม่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้ด้วยไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะ เดี๋ยวนี้ฟอเก่งขึ้นแล้ว <laughs> ฟอซ่ากว่าเดิมอีกเอาจริงๆทุกคนถ้ากลับมารอบเนี้ยฟอว่าแกต้องโกรธฟอหนักแน่เลยอ่ะ เพราะฟอแบบแกงหม้อใหญ่มาก อ่ะฟอไม่ดูการ์ดนะ ไม่ดูการ์ด ใส่ใจนางเยอะๆได้ครับใส่อย่างอื่นฟอก็ใส่ให้นะ <laughs> เฮ้ย พี่ก้อยอยู่ไหมครับพี่ก้อยอยู่ไหมพี่ก้อยอยู่ไหมครับ กอดกันร่ำรวยไปค่ะสาธุ คืนดีกันแล้วใช่ไหมดีกันแล้วครับแต่ว่า แกยังไม่ให้คำตอบครับ เดี๋ยวนะ ใส่อะไรใส่เดี่ยว <laughs> ก็ใส่อยู่ ใส่เดี่ยวใส่คู่ก็ใส่มาหมดแล้วอุ้ยน่ารักมาก นี่อุ้ยน่ารักมาก โอ้โหน่ารักมาก ทุกคนนี่เลยขอได้ตัวนี้นะครับเขาชื่ออะไรอ่ะ ฟอร์มาตัวนี้เขาชื่ออะไรครับ อันนี้พี่ก้อยเอฟไอพี่ก้อยให้นะครับตัวนี้น่ารักมากขอบคุณครับพี่ก้อย เฮ้ยดีเลยฟอเอาไว้ตั้งโต๊ะเลยโต๊ะทำงานของฟอร์ตรงนี้เลย โคมไฟเหรอครับตัวเขาเรียกว่าตัวโคมไฟเหรอครับมันเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็หลุดของเขาเลย <laughs> ถ้าดึงออกมาหัวหลุดทำไงเหรอทีเนี้ย ติดตามฟอร์ดเพราะกลับมาคืนดีกับพี่แพรรี่เอ้าถ้าฟอร์ดไม่ดีกับพี่แพรรี่พี่จะไม่ติดตามฟอร์ดเลยใช่ไหม เฮ้ยเสียใจจัง ไม่เป็นไร ถ้าเกินยี่สิบออเดอร์มีรางวัลไหมครับ เนี่ยตอนนี้ฟอร์ดขาดอีกแค่เก้าออเดอร์ครับทุกคนเก้าออเดอร์เท่านั้น ช่วยกันไหมช่วยกันหน่อย กล่องนี้ฟอร์ดก็จะเก็บไว้ขอบคุณพี่ก้อยนะครับฟอร์ดจะเก็บไว้น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลย ตะกร้าอยู่เอ่อตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมไม่ได้ปักไว้นะผมไม่ได้ปักตะกร้าไว้นะครับทุกคนยอดอาจจะหนึ่งร้อยเลยแตกแน่โอ้ หมายถึงอะไรแตกออเดอร์ใช่ไหมครับขอบคุณครับ น้ำหยดลงหินทุกวันหินก็ยิ่งแต่แข็งแรงครับ <laughs> หินก็ยิ่งแต่ชอบครับเพราะว่าหินจะได้สะอาดเพราะน้ำหยดลงหินหิน อุ้ยขอบคุณครับพี่พี่สามสี หินด่าใช่ น้ำหยดลงหินทุกวันหินด่า หินหนีบ <laughs> ทุกคนครับกดให้ผมหน่อยครับอีกเก้าออเดอร์ กดหน้าโปรไฟล์ให้ผมหน่อยครับ หน้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ให้ผมหน่อยครับอีกห้าออเดอร์เท่านั้น ก็จะหมดแล้วครับ ผมจะได้แบบพอไลฟ์เสร็จวันนี้ หินวีนฉ่ำเลย <laughs> ชอบครับเอาจริงๆนะถ้าฟอร์ไม่โดนด่าหนึ่งวันอ่ะเขาจะรู้สึกแบบ ขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะ จริง
ต้องรักกันมากกว่าเดิมกลับมารอบนี้
น่ารักน่ารักแหละ กดตะกร้าให้หน่อยครับหน้าโปรไฟล์อ้อนแล้วเนี่ยอ้อนละเคยเลยเก้าออเดอร์เอง แม่ยกพร้อมแม่ยกพร้อมยกขันหมากเอ
อืม
อเตรียมเลยเตรียมเลย ทรงผมแบบนี้ทรงอะไรครับ ทรงทรงกำลังจะมีแฟนครับไปบอกช่างเลยครับทรงนี้ครับไปบอกเลยตัดตามคุณฟอร์ดทรงที่แบบกำลังคลั่งรักอะไรเงี้ยเออ ทุกคนครับตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับกดได้เลยนะครับทุเรียนกรอบอ่ะมาอีกแล้วครับหนึ่งออเดอร์ขอบคุณครับ
เตรียมยกขันหมาก
เหลืออีกแปดครับเหลืออีกแปด พร้อมใส่ซองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปงานแต่งต้องไปงานบวชก่อนนะครับ
อ
ผมต้องบวชืก่อน
ม อืมงานบวช
ตอนบวชเขาก็ห้ามมีความรักอีกแหละทีเนี้ยยากอีกแหละ <laughs>
มีคนอุ้มขันละ
ซีรีส์เกาหลีกำลังสนุกเออเหมือนหนังเนี่ยเนาะ เหมือนหนังเนี่ยเนาะทุกคนแบบเกมรักเกมร้ายอะไรเงี้ย ทุกคนผมเหลืออีกแปดออเดอร์ครับช่วยกันหน่อย กดแต่ทุเรียนนะห้ามกดหมูนะครับ บวชกี่เดือนล่ะครับจริงๆผมแบบอยากบวชให้ได้สักปริญญาเก้าเลย
อืม
<laughs> ผมจะบวชให้ได้สักปริญญาเก้าเลยครับ รุ่นนำทุกเมื่อเลย ทั้งเชียร์ทั้งลุ้นเอ้ยแกก็มีทรงของแกอยู่ไม่ได้จีบแกติดเลยนะ เอาจริงๆหยอดแกทุกวันหน่อยเนี่ยไม่ได้ติดเลยนะ ทุกคน คนถือหมอนคือ
ใช่
เอาไปเลย เอาไปสิบทุกคนอุดหนุนผมหน่อยแล้วกดตะกร้าให้ผมก่อน หมูอย่าเพิ่งกดครับ อย่าเพิ่งกดหมูนะ หมูยังไม่มีครับตอนนี้ หมูหมดครับ แต่ลืมเอาออก เรื่องบวชห้ามพูดเล่นนะคะ โอเคครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษครับ ไม่พูดเล่นแล้วครับ อันนี้ไม่ ผมพูดเล่น แต่ผมจะบวชจริงครับ แต่ผมจะบวชจริง สึกแล้วแต่งเลยไหมห้ามพูดเล่นครับ ไม่ได้เขาห้ามพูด เดี๋ยวให้บวชเสร็จก่อน เขาทดสอบใจฟอร์ดเฮ้ยฟอร์ดก็สู้สุดใจอยู่แล้วอ่ะ <laughs> อุ้ยมาแล้วครับ อีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณครับ ทุกคนกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับเหลืออีกเจ็ดครับเหลืออีกเจ็ดออเดอร์เหลืออีกเจ็ดออเดอร์เท่านั้นครับเหลืออีกเจ็ดออเดอร์ ไปหาเลย สั่งกล้วยเลย สั่งกล้วยแล้วค่ะ ไม่ใช่ครับ <laughs> ทุเรียนทุเรียน ไม่ใช่กล้วย ไม่ใช่กล้วย มองมองแล้วเธอกับคนนั้นหน้าเหมือนกันนะ คนไหนครับ คนไหนเอ่ย รอบนี้อย่าให้พรสดนะคะ คืออะไรครับ รอบนี้อย่าให้พรสดนะคะ คืออะไรครับ อันนี้ไม่เข้าใจครับ ไม่เห็นมีตะกร้าตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปหน้าโปรไฟล์ผม มันจะมีตะกร้าทุเรียนอยู่ครับ น้องฟอร์ดยิ้มอุ้ยมาอีกแล้วครับก็งับเลยหกเลยหก เลยหกเลยหกเลยหก น้องฟอร์ดกับพี่แพรรี่น่ารักค่ะ จริงเหรอครับ แล้วฟอร์ดติดเล่นเยอะไปไหมฟอร์ดอยากรู้อะแต่ว่าไอ้ที่เป็นแบบเนี้ยมันเป็นตัวของฟอร์ดนะ ถ้าถ้าฟอร์ดไม่เป็นแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่ชอบฟอร์ดก็ได้มั้งฟอร์ดรู้สึกว่านะ ถ้าฟอร์ดไม่เป็น ถ้าฟอร์ดไม่เป็นตัวของตัวเองอะเขาเขาจะเขาจะยังอยากอยู่กับฟอร์ดไหมล่ะอ่ะพี่คิดว่า ถ้าถ้าแบบพูดในมุมแบบจริง ๆอะเอ้ยมาอีกแล้วครับหนึ่งออเดอร์ขอบคุณครับ